อาคารไปรษณีย์กลางเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญที่ตั้งตระหง่านโดดเด่นบนถนนเจริญกรุง และเต็มไปด้วยเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์ ย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งกรมไปรษณีย์ เพื่อประกาศเกียรติภูมิด้านการติดต่อสื่อสารของประเทศไทยที่ทัดเทียมอารยประเทศ โดยใช้ตึกไปรษณียาคาร ตึกใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เหนือปากคลองโอ่งอ่าง เป็นสถานที่รับฝากและนำจ่ายไปรษณีย์ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร อีกสองปีต่อมาจึงเปิดบริการรับฝากส่งไปรษณียภัณฑ์ไปต่างประเทศที่ออฟฟิศไปรษณีย์ที่สอง อาคารศุลกสถาน ตำบลบางรัก ก่อนขยายบริการจัดตั้งที่ทำการไปรษณีย์ไปทั่วประเทศ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย